แม่เช็คแล้วน่าจะเป็นตรงนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะลื้อนี่มาทำ ที่ล้อที่อะไรไม่น่าจะใช่ ชัดเจน อืม นี่เปลี่ยนชุดนี้ ตรงนี้ การแก้ปัญหาก็คือยิงน็อตเบอร์สิบสองนะครับสามตัวตรงนี้นะครับออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปซื้อชุดนี้มาเปลี่ยนนะครับเนี่ย มีทั้งหมดหกตัวนะครับ หากว่ามันไม่มีจริงๆก็ ตัดยางในมอไซค์ลองเอาก็ได้นะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองไปหาซื้อที่ร้านอะไรดูก่อนนะครับหากมันไม่มีก็เดี๋ยวจะทำการตัดยางมอไซค์ลองเอานะครับ ซื้อมันแล้วครับยางรองแฮนด์มีทั้งหมดหกตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีนะครับว่าอยู่ยังไง อ่ะหลังจากเปลี่ยนไปนะครับ ไม่มีขยับเลยครับแน่นแล้ว จบส่งงานได้ เอาฝากกันแค่นี้นะครับ